สวัสดีค่ะ ครัวอ๋อยเองค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามวิดีโอของอ๋อยทุกวันเนี่ยจะทราบดีว่าอ๋อยจะลงคลิปวิดีโอใหม่ๆทุกวันตอนเที่ยงนะคะ แต่สำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาดูกันชอบคลิปวิดีโอที่อ๋อยทำฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะหนูจะพาทำวูปปี้พายค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำวูปปี้พายกันนะคะ ก็เป็นเมนูเรียกร้องของน้องชลินนะคะ วันนี้น้องชลินจะเข้าครัวด้วยสวัสดีค่ะน้องชลิน
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูจะมาช่วยคุณแม่ทำวูปปี้พายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก่อนอื่นเรามาผสมของแห้งก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องชลินจะเป็นคน ร่อนแป้งนะคะ
มีแป้งสาลีอเนกประสงค์210 กรัม แล้วก็เกลือ 1/4 ช้อนชา
ผงฟูค่ะเศษ1/4ช้อนชา
แล้วก็เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนชา
มีเบกกิ้งโซดาด้วยเหรอ
มีผงโกโก้สีดำร่อนแป้งนะคะร่อนแป้ง แล้วก็เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็ผงโกโก้45 กรัม สีดำค่ะ <laughs> มันก็ออกสีน้ำตาลน้ำตาลเนาะ กวาดให้หมดอย่าให้เหลือ หลังจากนั้นเราก็ร่อนแป้งค่ะ โอ้ นี่ไงเหมือนกันเลย ฝุ่น เสร็จแล้วเราพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำส่วนผสมของเหลวกันค่ะ เริ่มจากเนย 55 กรัม ตีจนนุ่ม นุ่มแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงต่อเลยค่ะ
เท่าไหร่คะ
165 กรัมค่ะ ตีข้าวพอให้เข้ากันแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นจะใส่ไข่ 1 ฟองค่ะ ตีจนเป็นครีมมี่อย่างนี้แล้วใส่น้ำมันรำข้าวลงไปเลยค่ะ
สองช้อนโต๊ะค่ะ
2 ช้อนโต๊ะค่ะ
แล้วก็
น้องคอเต้ แล้วก็ วานิลา 1 ช้อนชา
ตีให้มันเข้ากันแล้วเนี่ยคะเดี๋ยวเราจะมาใส่ส่วนผสมของของแห้งกับนมเนี่ยสลับกันนะคะ
มาทำไมมันดำอ่ะ
เป็นผงโกโก้สีดำนะคะ
เราจะทำเป็นพายแบบดำหรอ
ใช่ค่ะไม่เอาสีแดงนะคะเพราะสีแดงใส่สี นมที่เราจะใช้วันนี้ทั้งหมดเนี่ย150 ซีซีนะคะ ใส่ครึ่งหนึ่งค่ะ ใส่ของแห้งที่เหลือเลยค่ะ เด็กๆอยู่บ้านก็จะกินไม่อยู่ทั้งวัน
ไม่ดี
<laughs> ใส่ส่วนผสมของเหลวที่เหลือเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาคนกันดีกว่าคน นี่คนเลยค่ะ เดี๋ยวจะเป็นลูกของคนทำอาหารเก่ง แต่หนูก็ทำอาหารไม่เก่ง
เนียนแล้วนะคะเห็นไหมคะเนียนแล้ว เดี๋ยวเราจะนำเข้าอบกันนะคะตอนนี้คุณผู้ชมไปอุ่นเตาอบไว้รอเลยค่ะ180 องศา เดี๋ยวเราจะนำมาใส่ถาดอบกันนะคะ
ออยใช้สกู๊ปตักไอศครีมนะคะ
คือตัววูปปี้พายเนี่ยเขาจะเหลวมากนะคะคุณผู้ชมต้องให้มันห่างๆกันหน่อย
ออยจะไม่ทำชิ้นใหญ่นะคะ จะทำชิ้นเล็กก็ถาดหนึ่งเนี่ยออยจะได้สักประมาณ 9 ชิ้นนะคะ
นำเข้าอบเลยนะคะ180 องศา10 นาทีค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมอบเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวออยจะนำมาวางพักไว้บนตะแกรงนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยทำไส้กันค่ะ
ต่อมาก็มาถึงการทำไส้บัตเตอร์ครีมนะคะ ใส่ในวูปปี้พายของเราจะใช้ครีมชีสทั้งหมดเนี่ย 375 กรัมค่ะ ตีครีมชีสให้นุ่มก่อนนะคะ
นุ่มแล้วนะคะเดี๋ยวจะใส่เนยเค็มลงไปค่ะ50 กรัมค่ะ
ใส่ครีมลงไปนะคะ 70 ซีซีค่ะ
แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ1ช้อนโต๊ะ ตีจนเป็นครีมมี่อย่างนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเราจะใส่น้ำตาลไอซิ่งกันค่ะ
น้ำตาลไอซิ่งที่อ๋อยใช้วันนี้จะใช้ทั้งหมด 200 กรัมนะคะ ร่อนก่อนค่ะ
เนียนแล้วค่ะ เดี๋ยวมาถึงขั้นตอนการประกบแซนด์วิชกันค่ะ ออยพยายามจับคู่ให้มีขนาดที่มันเท่ากันนะคะ เพราะว่าตอนเราเทคุกกี้เนี่ย ถึงแม้ ตัวสกู๊ปไอศครีมเนี่ยมันจะเท่ากัน แต่เนื่องด้วยที่ว่าตัวของเค้กที่ทำพายเนี่ยเขามีความเหลวมากนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีไม่เท่ากันมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ไส้กันเลยนะคะ ตัวของเค้กมันก็จะชุ่มฉ่ำมากนะคะ คุณผู้ชมตักไม่ต้องเยอะนะคะ ตักแค่พอให้มัน ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราใส่ตัว ประกบไปเนี่ยมันก็จะพอดี นี่ค่ะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ คุณผู้ชมนำไปแช่เย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยมาทาน จะเป็นอะไรที่แบบตัวไส้เนี่ยมันจะหนึบๆมากนะคะ
สูตรอาหารโฮมเมดอร่อยๆต้องที่ครัวอ๋อยเองนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยค่ะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ